จบด็อกเตอร์ หวนคืน วงการในรอบสิบกว่าปี ปัจจุบันนุ่นอัจฉรา ทายาทเจ้าพ่อปาปารัสซี่เจ้าแรกในไทย อดีตเคยโด่งดัง ไม่แพ้อั้มพัชราภา หายหน้าหายตาจากวงการไปนานมาก ถ้าจะพูดนางร้ายตัวท็อปในยุค เก้าสิบ ต้องมีชื่อของนุ่นอัจฉราเหลืองสวัสดิ์ ลูกสาวคนสวยของเจ้าพ่อปาปารัสซี่ เจ้าแรกของเมืองไทยแก้วพรีเมียร์ ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน ด้วยฝีมือการแสดงที่โดดเด่นเข้าถึงบทบาทจนแฟนๆ อินกันทั่วบ้านทั่วเมือง เรียกได้ว่ายุคนั้นเธอโด่งดังพอๆกับกบสุวนันท์อั้มพัชราภาเลย ก็ว่าได้ นุ่นอัจฉราเหลืองสวัสดิ์หลายๆคนยังคงจำเธอได้ดี กับบทบาทต่างๆในละครของทางช่องเจ็ดยุคที่นางเอกตัวแม่ๆ อย่างกบสุวนันท์อั้มพัชราภา นุ่นวรนุช เพิ่งจะเข้าวงการมาใหม่ๆ และมีโอกาสได้เล่นละครด้วยกันอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะบทนางร้ายตัวอิจฉาเพื่อนนางเอกชื่อของนุ่นอัจฉราเหลืองสวัสดิ์ก็ยืนหนึ่งมาแรงมากในยุคนั้น จนมาวันนี้เพื่อนๆนักแสดงในวงการหลายคนกลายเป็นนางเอกตัวแม่เบอร์หนึ่งของวงการ แต่นุ่นอัจฉราเหลืองสวัสดิ์กลับหันหลัง ในวงการและหันไปทำกิจการส่วนตัว และเรียนต่อจนตอนนี้เธอเรียนจบปรัชญาดุษฎีบัณฑิตจากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า จนตอนนี้ต้องเรียกเธอดร.นุ่นอัจฉราเหลืองสวัสดิ์ แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าพอเรียนจบจะมีโอกาสได้เห็นฝีมือทางการแสดงของดร.นุ่นอีกครั้งหรือเปล่า เพราะเรื่องการแสดงบอกเลยว่านุ่นอัจฉราไม่เป็นสองรองใคร ถ้านางร้ายมือตบมือกรี๊ดอาละวาดบ้านแตกในยุค เก้าสิบ ต้องนุ่นอัจฉราเหลืองสวัสดิ์เท่านั้น ล่าสุดเรื่องของงานในวงการนุ่นอัจฉรากลับมาในวงการละครอีกครั้งในรอบสิบกว่าปีในละครเรื่องแคนสองแผ่นดินทางช่องเจ็ด ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นผลงานของผู้กำกับมากความสามารถ ฉลองภักดีวิจิตรที่หลายคนรู้จักกันดีนั่นเอง และได้ถ่ายภาพยนตร์ซีรีส์เทิดพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า สิบ เส้นทางเกียรติยศ The Way of Dignity ผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของโกวิทวัฒนกุลอีกด้วย สำหรับนายสิริเหลืองสวัสดิ์พ่อของนุ่นอัจฉราปัจจุบันยังทำหน้าที่อยู่ในวงการอยู่โดยเป็นกรรมการของกิจการสังกัดภาพยนตร์ชื่อดังอยู่หลายแห่ง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ